บ้างว่าเกมเศรษฐีเนี่ยมันน่าน่าจะสนุก น่าจะใช่ ชื่อตัวเซเบอร์ มันจะเกิดอะไรขึ้นต้องโปรดติดตามนะครับ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร
ครับท่านกำลังรับชม The Fat Man กันอยู่นะครับ เรามาเล่นเกมเศรษฐีกันนะครับ รู้อยู่ว่าผมเป็นคนกากวันนี้เราจะมาเล่นด่านอะไรกันดี เล่นด่านอะไรกันดี เราจะไปดูกันเลย เราจะเล่นตัวเอ้ยไม่เอา ต้องเล่นนานๆสิบแค่เดียว สองคน จะเป็นไง ไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะ
แน่นอนว่าต้องเอา เตรียมพร้อม มั่นใจ ที่จะแพ้แล้ว
เริ่มเกม
Angel Trip ไว้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
โอ้โหไอ้บ้า
ตาฉันแล้ว
ใครเอาให้ฉันมาเล่น เดี๋ยวมาเล่นด้วย
double สิบ
ยังดี
ตาฉันแล้ว
เขาสูงๆหน่อยอีหนู
เก้า
ไม่สิบละ เออ หวังว่ามันคงไม่มีการถอยหลังมีแต่ตกอีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มากกว่าของเราอีก
สิบเอ็ด
โอ้โห เกือบโดนกินหมู
ตาฉันแล้ว ห้า
งอ
double สิบสอง
โอ้โห ถ้าเกิดมันยึดได้สองอันผมจะลงเกาะเฮ้อคิดเต้า
double สิบสอง
แกนี่มัน ไอตัวดี อย่ามาสร้างอะไรมานะเว้ย
ห้า
เออโชคดี
ตาฉันแล้ว
ขอบคุณเพื่อน ขอบคุณฉันยังอุตส่าห์ให้เงินนะเนี่ย
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
อุตส่าห์ให้เงินตอบแทนกันบ้างดิ
double สิบสอง
ยิงได้สอนค่ะไอ้ฐานเดียวเออคือมันอัตโนมัติมันอัตโนมัติดูของดูสมบัติเราครับฮะ ติดอะไรวะ พลังโจมตีร้อยสี่ห้า ว่าแต่เฮล ได้มาจากไหนบอกมาเจ้าอลิส เอ้า ยังได้จากลงแสงมันกลับมาแล้ว ลุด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  ลุด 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 ลุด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 
สิบเอ็ด
โต เกือบไป ทำงานให้ได้ อ่ะ เอ้า
ตาฉันแล้ว
ได้ทำไม หก
ห้า
อือไม่เป็นไรจุดระเบิดบ้านมัน อืมสนใจอย่าสิบสองนะ
สาม
เออนั่นแหละไป
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวฉันติดคีก่อน
double
งอ double สี่ด้วย ใช่ไม่น่าเชื่อ
ห้า
ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลุย อือหือ อือหืออือหืออือหือ อือหือ
ตาฉันแล้ว
ตอนนี้ผมได้ double นะครับ
สี่
งอ ได้แล้ว เอาแย้ว
ตาฉันแล้ว
ได้พวกผมจะอึ้งมากเลย
เก้า
โบโห โบฮู จ่ายตังมา
ยอด
อ้าว อึ้งเฉย
ตาฉันแล้ว หก
โต
ใช้การป้องกันนะไม่นะ
ซ่อมแซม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  ซ่อมแซม อือหือ อือหือน่ะน่ะ ง้างอยู่นั่นแหละ มาเลย ถึงจะเหลือแต่
ตาฉันแล้ว
ชนะได้จะขำแต่แพ้ เอ้ยไม่ใช่เออใช่ชนะขำแต่แพ้ไม่ขำ ระเบิด อย่านะเว้ย อย่า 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 อย่า
สี่ ตาฉั แล้ว
ทำไงวะ double
Double สิบ
<laughs>
แล้ว
แปด
Double แปด
งอ แม่งไปเลย โอ้โหไปไกลเลย สองเปอร์เซ็นต์ดี มันได้จัง อืม พอผมว่า
แล้ว เจ็ด
ไม่ ลืมไม่ ไม่ ไม่
Double สิบสอง
ไม่ อ้า โอ้โห อืม อืม โอ้โหมีหน้าขอบคุณ
มาเลยมาเลย
แพ้จะทนได้ ถ้างั้นผมต้องลาทุกคนเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เธอแล้วนะ สวยแล้วว่าทำไงดี ไม่มีคู่มือบอกทำอย่างนั้นนะ ควรทำอย่างเนี้ยสวยแล้วเนี่ยทำไงดี